หน้าตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวลาลา
นี่อะไรอ่ะอ๋อแผ่นซีดี
ทำท่าแบบนี้ได้ป่ะทำท่าแบบเออเหมือนตัวสติ๊กเกอร์อ่ะเออเออเออ
ไม่ได้มืด
ให้พี่จอยเออพี่จอย
แหงนหน้าขึ้นมาแหงนหน้าแหงนหน้าขึ้นนะ
โอ้โหใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ปอโอ้ใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอากล้องพี่รูปหนึ่งกล้องนี้อ่าเหมือนกันเหมือนกัน
จะเกินจะเกินกินละ
จะกลืนกิน
เอาเปิดไวๆอ่ะเปิดไวๆแล้วถ่ายใกล้ๆแล้วมันเป็น
คุณคุณคำนี้เมื่อคืนวะ
The Dog หัวมันจะโต
ยื่นหน้าหน่อยยื่นหน้าหน่อยยื่นหน้าหน่อย เออเออเออ
มันทำไมเรามืดอ่ะ กล้องธรรมดามืดไหมพี่ผู้
นิดนึงตบแสงได้
มันไม่ได้ เห็นปะมืด อันนี้น่ารัก อย่างเงี้ยเออต้องอย่างนี้ไม่มืด
ร้อน
ร้อนเลย พี่ผู้จอดไว้ตรงไหนนะ
เออ
จอดไว้ยูเอฟเอ็ม
ไว้
นะ
ไหนนะ เดี๋ยวนะ ไหนไหนขอดูหน่อยพี่ทอง
เออสวยสวยสวย
อ๋อ
ทำไมไฟมัน
ไม่ได้ใช้เลนส์วายมั้งหรือ
ไปแล้วนะเดี๋ยว
ไว้ทำไมไฟมันอันนี้เข้าไปข้างในอ่ะไบร์ท
เจอกัน
อ๋อ
ไฟมัน
ต่อครับ
ใช้เลนส์วาย
หลุดเข้าไปอีกแล้ว
ทำไมไฟมันหลุด
หลุดอีกแล้ว
ไม่ไม่ได้เอาไอ้นี่ไง
เข้าไปอ่ะ
ก็ใบยังไม่ไปซ่อมเลย
กาวอ่ะ
อ๋อมันเข้าไปข้างในเลยอ่ะ
ไม่เอาไอ้ที่กาว
ใช่เวลากระแทกไง
กาวสองหน้าสีดำๆอ่ะ
เวลากระแทกมันก็จะเข้าไป ขับรถเร็วไงมันลงบันได
โอ้ซิ่งไปหน่อยเนี่ย
เออขับรถเร็ว มันตา
นี่ได้ backing track มาแล้วของเพลงสากล
จ้า
จ้า
อ่า เช็คแล้วยัง
เช็คยังเช็คแล้ว
เดี๋ยวต้องไปเซโนอีกอะ